สาม สอง หนึ่ง เริ่ม เอาละครับ สวัสดีครับ ผมกูนะครับ ก็คลิปนี้จะเป็นการรีวิวตัวละครใหม่นะครับ อย่างคิริโตะนั่นเองนะ ผมสุ่มเลยแล้ว แล้วผม <laughs> ผมเพิ่งเปลี่ยนมาใช้เอฟเฟกต์ผู้เฒ่าเต่าแล้วท่าแปลกๆวะ โอเคนะครับ ผมเพิ่งสุ่มมาได้เมื่อกี้เลยนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวซื้อของอัพเลเวลก่อน เออ ไม่มีของอัพเลเวลแล้ว เอาจริงคือผมก็หยุดเล่นไปสักพักหนึ่งนะครับ มีแบบน่าเล่นมาค่อนข้างเยอะเลย ก็เลยไม่มีของเลยตอนนี้ ผมต้องมานั่งซื้อเอา ได้เวลเท่าไหร่ก็ไม่รู้เนี่ย แต่ประเด็นคือเพชรจะหมดแล้วไง ตัวละครอีกห้าตัวในตู้ เอ้ยตัวอีกสี่ตัวในตู้ โอ้โห โอเคมา เดี๋ยวมาสุ่มนิสัยคิริโตะดีกว่า เผื่อได้ unique ขึ้นมาทำไงแล้ว อันนี้ก็ของฟรีนะ reroll ฟรี โอเค เกลี้ยง เกลือทุกดอก โอเคไป เออ ก็จะเป็น เอ่อกายภาพนะครับ Storm นะครับ ก็คืออะไรไม่รู้เหมือนกันนะ โห stat โคตรกากเลยไปเรียน อ่ะประมาณนี้เนาะ ก็เอ่อ stat C นะครับเอ่อ B ลบ แล้วก็ C บวกครับ เดี๋ยวไป re stat ให้ก่อน ก็จะเป็นกายภาพแล้วก็ Storm นะครับ Q ครบ เจ็ดพันห้าร้อย นะครับ ถึงจะ evo ได้เนาะ โอเค คือมันเป็นธาตุใหม่ด้วยนะครับ ผมว่าน่าจะมีอะไรดีๆแน่นอน โอเค โอเคนะครับ เอา เอาอันนี้ก่อนนะไปใช้ก่อนนะครับ อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวไปดูของ evo ก่อน ดูของ evo ก่อน ไป ของ evo นะครับ ก็นี่ใช้นะครับ เป็นก้อนฟ้าๆอันนี้นะครับ สอง อ่า สิบสอง อันนะครับ ใช้สีแดง หก อัน แล้วก็สีชมพูนะครับ เอาเป็นเป็น dark นี่ว่ะ เอ่อ ประมาณ สิบสอง อันนะครับ โอเค ผมขาด ขาดเยอะเลยนะ <laughs> ยังไม่ได้หาเลยนะครับ อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวดูนี้ก่อน เอ่อ ก็จะบวก damage สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ และแน่นอนครับ เออแน่นอนอะไรทุย แล้วก็แน่นอนนะครับ เป็น Starburst Stream นะครับนะท่าประจำตัวนะครับ แล้วก็ Double เอ้ย มันเพิ่มระยะเหรอ เอ้ย เดี๋ยวน่าสนใจละนะครับ เดี๋ยวต้องไปดู เออส่วนใหญ่ผมคิดว่าน่าจะตี น่าจะว่าเอ่อวางพื้นหมดเลยนะครับ แต่ว่าน่าจะมีตัวไฮบริดเนาะ คิริโตะผมว่าน่าจะเป็นไฮบริดได้นะครับ โอเคไป เดี๋ยวเราไปรีวิวกันดีกว่า โอเคครับ ก็ตอนนี้อยู่ในเกมแล้วนะครับ อ่า คิริโตะนะครับ ตอนนี้เลเวล เจ็ดสิบหก นะครับ แล้วก็ขั้นแรกวาง หนึ่งพันห้าร้อย เนาะ เอ่อ แล้วก็อันนี้ผมสุ่มได้เป็น Nimble นะครับ เอ่อ เท่าไหร่ไม่รู้ <laughs> ลืมนะครับ อ่ะ ก็พอวางขั้นแรกนะครับ ก็จะเป็นตีประมาณนี้เลยเนาะ อ่า ตีเป็นทรงกลวยนะครับ สามารถวางได้หมด สี่ ตัวนะครับ นี่ อ่า สี่ตัวแบบนี้เลยนะครับ โอเค ตอนนี้ยังไม่ตีแอร์นะครับผม อ่า ก็ค่อนข้างตีเร็วนะครับ เออ ผมได้ Nimble มาด้วย หกจุดหก วินะครับ โอเคปะ อ่า ขั้นต่อมานะครับ ก็ยังเป็นทรงกลวยอยู่นะครับ เป็นแบบพุ่งไปฟันเนาะ โอเค เข้าไปในนี้แล้ว ออกมาเร็ว ครับ ตั้งเวลาก่อน อ่า เหมือนจะตีกี่ฮิตเอ่ย เหมือนจะตีสองฮิตนะ อ่าเหมือนจะตีสองฮิตนะครับพุ่งไปแล้วก็ฟันอีกรอบหนึ่งนะครับโอเค อ่าแล้วก็ฟันอีกรอบหนึ่ง อ่าเดี๋ยวดูตัวนี้ว่าตีฮิต อ่าสองฮิตนะครับผมโอเคไปขั้นต่อไป อ่าเป็นโอ้อันนี้หลายฮิตชัวร์นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเอ่อตีเป็นวง เอ โอ อี แบบนี้แล้วนะครับ โอเคไม่รู้เหมือนกันนะตีฮิต อ่าจะตั้งเป็นไอ้นี่ก่อน first ก่อน โอเค มาสามฮิตนะครับผมจาก damage ที่ขึ้นเนาะโอเคไปขั้นต่อไป อ่ะตอนที่ขั้นเจ็ดแล้วนะครับสำหรับยังไม่ได้ evo เนาะ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับคิริโตะโอเคนะครับสรุปก็คือคิริโตะนะครับวางได้สี่ตัวนะครับแบบราคาตัวเอ่อ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับแล้วก็ ตี สามหมื่นแปดพัน นะครับแล้วก็ตีประมาณ ห้าจุดเจ็ด วิเนาะแล้วก็ระยะตีประมาณ ยี่สิบแปดจุดหก นะครับก็ถือว่าตีค่อนข้างใกล้นะ โอเคนะครับก็เดี๋ยววันนี้ผมน่าจะ evo ทันอยู่นะครับสำหรับคิริโตะนะครับโอเคมาเดี๋ยวตอนเย็นจะรี evo ให้ทันไอ้ทุย จะ evo ให้ดูนะครับลิ้นพันไปหมดแล้ว โอเคนะครับก็ใครชอบคลิปอ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวลืมลืมลืมวางไอก่อนวางไอก่อน อ่าไหนดู damage สิ ก็จะขึ้นมาประมาณ สี่หมื่นสามพัน นะครับก็โอเคกำลังดีนะครับเดี๋ยวต้องเอาไป evo ก่อนเนาะเราเวลร้อยด้วยโอเคครับก็ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ